ไปดูกันต่อครับอีกหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีส่วนสำคัญนะฮะอย่างมากเลยในการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ อันนี้มาในมุมของพี่น้องเกษตรกรครับ ล่าสุดครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราครับก็ได้จัดอบรมในเรื่องของนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เอามาทำให้เกิดมูลค่า เอามาทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม เป็นหลักสูตรนี้เลยครับการแปรรูปฟางและวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรครับ แน่นอนทำนาข้าวกันเยอะครับ ในพื้นที่ของฉะเชิงเทราเหลือเอาไปทำอะไรอ่ะอัดก้อนขายโอเคหนึ่งแนวทางละนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่เขาเอามาก็คือ เอาฟางเนี่ยมาอัดมาทำเป็นจาน เป็นชาม เป็นวัสดุเหลือใช้นะครับ ในการที่จะไปใช้ประโยชน์ในครัวเรือนแผ่นรองของก็ได้อย่างที่เห็นในภาพเลย เอาไปเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้ อันนี้มีการจับมือครับกับทางส่วนสถานศึกษานะครับ นั่นก็คือทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับ ที่บางพระเนี่ยแหละครับที่ชลบุรี อบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับ เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ในรูปแบบโคกหนองนาด้วย แล้วก็นำไปสู่ในการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงและการส่งเสริมอาชีพนะครับ โดยการนำเจ้าฟางข้าวนี่แหละครับ มาแปรรูปนะครับ มาเป็นวัสดุคลุมดิน มาเพิ่มมูลค่านะครับ โดยเจ้าของโครงการนี้ก็คือสภาเกษตรกรของจังหวัดฉะเชิงเทราไปของงบจากอบจ อบจเห็นแล้วแบบแหม่มันดีเหลือเกินนะครับ แบบนี้เอาไปเลยงบตรงนี้นะครับ และให้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากในเรื่องของการแปรรูปวัสดุเหลือใช้จากทางการเกษตรแล้วนะครับ จริงๆยังมีอีกหลายกิจกรรมอีกหลายอย่าง ซึ่งในการอบรมอย่างที่บอกมีทั้งภาคทฤษฎีนั่งฟังอบรมไป ฟังเสร็จปุ๊บก็ทำกันเลยทำให้เห็นก่อน แล้วพี่น้องเกษตรกรก็ไปทำกันเอง ลงมือทำกันจริงๆครับทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถเห็นภาพนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกได้ว่านำไปปฏิบัติได้ในทันทีหลังจากที่ผ่านการอบรมไปแล้ว ที่เรานำมาให้เห็นเนี่ยเป็นขั้นตอนบางส่วนเท่านั้นนะฮะเป็นบางส่วนเท่านั้น จริงๆแล้วครับเขาท่านอาจารย์ที่มาสอนเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการลงวิจัยด้วยนะว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยอยากทำอะไร ไอเดียหลักๆเนี่ยเกิดจากเกษตรกรนะครับ ความต้องการของพี่น้องเกษตรกร แล้วนำไปต่อยอดกับทางสถานศึกษา สถานศึกษาก็จัดหลักสูตรมาครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เกิดประโยชน์อย่างถึงที่สุด ก็เลยมาเป็นที่มานี่ครับอย่างนี้ แล้วก็แน่นอนว่าในอนาคตต่อๆไปก็จะมี โครงการในลักษณะแบบนี้นะฮะแต่เป็นประเด็นอื่นๆเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาให้กับพี่น้องเกษตรกร หรือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของฉะเชิงเทรานั้น เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร พี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละ เป็นกลไกหลักสนับสนุนทั้งในเรื่องงบประมาณนะครับ ไปหาองค์ความรู้ เอามาเติมให้กับพี่น้องเกษตรกร เอามาเติมให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของฉะเชิงเทรา ประโยชน์ใครได้ครับ แน่นอน พี่น้องเกษตรกรได้เต็มๆรวมถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของฉะเชิงเทราฉะนั้นครับถ้าท่านมีความต้องการในเรื่องใดๆก็ตาม ที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์และมันจะพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ ติดต่อ ประสานงานไปทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราได้เลย เขาพร้อมที่จะช่วย พร้อมที่จะเป็นกำลัง พร้อมที่จะผลักดันให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในการที่จะนำกิจกรรมนำโครงการดีๆ มานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดของฉะเชิงเทราซึ่งมันก็จะเช่นเช่นเดียวกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดในจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวทางเดียวกันในการที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนั้น ให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปครับ